สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาเล่าประสบการณ์ปลูกผักไฮโดรโปนิกส์กันนะคะ สิ่งแรกที่เราทดลองก็คือปลูกระบบน้ำหมุนเวียนค่ะ แต่เราทดลองปลูกไปก็คือพบปัญหาเรื่องไฟฟ้าดับทำให้ไม่มีน้ำไปหมุนเวียนกับต้นพืช ก็เลยต้องหยุด stop ในการปลูกระบบน้ำหมุนเวียนค่ะ แบบที่สองค่ะ เราปลูกระบบน้ำนิ่งค่ะ เราทำกระบะขึ้นมาใส่น้ำแล้วก็มีแผ่นโฟมวางรองค่ะ ข้อดีในการปลูกในกระบะคือเวลาน้ำลดแผ่นโฟมก็ลดไปตามน้ำก็จะไม่เกิดรากลอยค่ะ แต่ข้อเสียคือทำให้น้ำร้อนค่ะ เวลาถูกแดดจะจัดก็จะเกิดน้ำร้อนค่ะทำให้รากเน่าเสียการเจริญเติบโตได้ค่ะ เราจึงเปลี่ยนมาปลูกแบบกล่องโฟมค่ะ ระบบน้ำนิ่งเหมือนกันค่ะ แต่ข้อเสียคือเราต้องมาเติมน้ำคอยดูค่ะ ข้อดีก็คือ กล่องโฟมนี้สามารถช่วยควบคุมอุณหภูมิน้ำได้ค่ะ เราทดลองซื้อมาประมาณ10กล่องค่ะ แล้วเราลองแกะดูแล้วก็มีชุดหนึ่งเราซื้อมา5กล่อง ชุดละ350 บาทค่ะ มีอุปกรณ์ครบทุกอย่างเลยค่ะ เราซื้อมา10กล่องทดลองวางดูค่ะ ว่าวางได้ประมาณกี่กล่องทั้งหมดที่เราวางได้ประมาณ12กล่องค่ะ แต่เราสั่งมาได้10กล่อง เราก็เลยเก็บไปก่อน แล้วค่อยมาวางฐานอีกทีหนึ่งวางฐานเสร็จแล้วก็จะเอากล่องมาวางนะคะ เดี๋ยวเราคอยติดตามนะคะว่าเราจะเอาอะไรมาตั้งฐานขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป คอยติดตามตอนต่อไปนะคะ